ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 91 แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมมีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับผมใน EP ที่ 91 นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับผม นี่นะครับผมกระแสเนื้อพระนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ พระองค์นี้นะครับ พระผิวเดิมๆเลยนะครับ มีคราบเบ้าติดในซอกแขนนะครับผม หน้าตาจมูกปากติดชัดเจนนะครับริ้วจีวรคมชัดลึกนะครับผม นี่นะครับ พระองค์นี้นะครับผิวค่อนข้างจะจัดนะครับผม ผิวค่อนข้างจะจัดพระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผม นี่นะครับดูด้านข้างนะครับ พระล่ำนะครับ พระล่ำใหญ่จมูกปากคอติดชัดนะครับผม ใบหูนะครับ นี่นะครับในซอกขา ที่เห็นตามซอกนะครับยังมีคราบขี้เบ้าติดนะครับ คราบขี้เบ้าเดิมๆติดเลยนะครับผมพระองค์นี้น่าจะนอนกล่องมานะครับผม นี่นะครับ สวยนะครับ พระองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พระใหญ่ล่ำนะครับผม นี่นะครับ ก้นนะครับ นี่ก้นเดือดๆนะครับ มีเม็ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ กับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0897690849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ราคานี้จัดส่งฟรีนะครับผมพระบ้านราคาแบ่งปันนะครับผม กับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับใน EP ที่ 91 นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม ผมพยายามจะลงกล้องให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันชัดๆนะครับ เห็นรายละเอียดนี่นะครับ ดูริ้วจีวรนะครับ ลึกนะครับ ลึกเป็นคมชัดตึงเลยนะครับ ผิวตึงนะครับ นี่นะครับคราบขี้เบ้ายังติดอยู่เลยนะครับผม พระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ส่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สวยนะครับ พระองค์นี้สวยล่ำ เต็มฟอร์มเลยนะครับ องค์นี้ ฟอร์มพระดีนะครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับโทรสอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์ 0897690849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม บริการจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับผม สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0897690849 หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ